สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำที่ประเภทที่สองกันเลยนะคะ ซึ่งก็คือคำสรรพนามนั่นเอง คำสรรพนามเนี่ย มันจะต่างจากคำนามยังไง คำนามที่เราเพิ่งเรียนไปนะคะ มันเป็นชื่อเรียกสิ่งต่างๆ ใช่ไหมคะ เรียกชื่อคนก็ได้ สัตว์ก็ได้ สิ่งของก็ได้ สรรพนามเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่เราจะไม่ต้องกล่าวคำนามนั้นซ้ำๆ อย่างเช่น ยังไงดี พี่ปุยฝ้าย พี่ปุยฝ้ายคุยกับท่านผอ.ที่ชื่อนั้นที่นี่นี่ สมมติท่านผอ.อะไรดีล่ะ ท่านผอ.ดวงใจ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราจะพูดถึงว่า สวัสดีค่ะ ท่านผอ.ดวงใจคะ ท่านผอ.ดวงใจอยากได้น้ำ น้ำอะไรดีคะ ท่านผอ.ดวงใจชอบกินอันนี้ไหมคะ ถ้าเราพูดคำนี้มันซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆมันก็จะดูแปลกๆใช่ไหมคะ เราก็เลยต้องหาคำที่มันทำให้ประโยคมันสั้นขึ้นง่ายขึ้น ซึ่งในนี้ที่นี้เราจะใช้พวกคำสรรพนามตามบุรุษนะคะ ดูซิว่ามีอะไรกันบ้าง จะได้ไม่ต้องเรียกชื่อซ้ำๆนะคะ เมื่อยปาก คือมาประเภทที่หนึ่งเลยค่ะ แบ่งตามแบบลักษณะบุรุษเนี่ยจะแบ่งได้สามชนิดนะคะ เอาแล้วชี้ด้วยยังลบเด็กๆจะเห็นไหม สามชนิดค่ะ มีอะไรบ้าง ประเภทที่หนึ่งนะคะ ใช้แทน รู้แหละ เห็นในตัวอย่างน่าจะรู้ ใช้แทนผู้พูดนะคะ ประเภทที่หนึ่งคือใช้แทนผู้พูด I ใช้แทนตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ใช้เรียกว่าอะไรดีล่ะ แล้วแต่ แล้วแต่สไตล์ แล้วแต่คุณจะเลือกเลยใช่ไหมคะ ถ้าเป็นพี่ปุยฝ้าย พี่ปุยฝ้ายก็ใช้ ชอบแบบเวลาถ้าโพสต์ ไอ จี อย่างเงี้ย ก็จะเรียกว่าดิฉัน ดิฉันว่านะคะ ดิฉันชอบอันนี้มากเลย อย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะ ใช้ดิฉัน ถ้าคุยกับคุณพ่อคุณแม่ก็จะเรียกตัวเองว่าหนู อย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่แทนตัวเองว่าเราเนี่ย แทนตัวเองว่าไอเนี่ย ใช่ทั้งสิ้นนะคะ อาจจะเป็นเราก็ได้ ถ้าเราพูดกับเพื่อนที่ไม่ค่อยสนิทใช่ไหมคะ เอ่อ เราชื่อปุยฝ้ายนะ เรามาจากโรงเรียนนี่นี่นี่ หลังๆกลายเป็นอีกสรรพนามหนึ่งแน่นอนอยู่ละ ข้าพเจ้าอ่ะ อันนี้ก็จะแบบเป็นทางการ เป็นทางการ แล้วก็ค่อนข้างให้เกียรติผู้ฟังมากๆ มีอะไรอีก อ่ะ ผู้ชายก็จะใช้ผม จริงๆอิจฉาผู้ชายเหมือนกันนะ ใช้ผมได้แทบทุกสถานการณ์เลยอะ จะเป็นทางการไม่เป็นทางการ สนิทแล้วไม่ค่อยสนิทใช้ผมก็ดูไม่แปลกเท่าไหร่ เป็นผู้หญิงนี่ก็จะลำบากหน่อย ข้าพระพุทธเจ้า อ่ะ อันนี้ก็ใช่ ใช้ได้นะคะ ถ้าใช้คุยกับใครอะ ใช้คุยกับราชวงศ์เงี้ย เราก็เรียกตัวเองข้าพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะ อาตมา เออ เราใช้อาตมาไม่ได้นะคะ อาตมามีไว้ให้พระสงฆ์ท่านใช้เรียกตัวท่านเอง บางทีเคยได้ยินเป็นมุกตลกใช่ไหมคะ ที่เขาบอกว่าเนี่ยมีญาติโยมมาเยี่ยมพระ ญาติโยมมาเยี่ยมพระ แล้วเขาก็ไม่ได้ใช้คำพวกแบบคำสุภาพหรือว่าคำที่เป็นแบบคำสำหรับกลุ่มพระสงฆ์บ่อย เขาก็จะเรียกตัวเองอะ สมมติคุยกับพระใช่ไหมคะ เออพระ วันนี้อาตมาเอาอันนี้มาให้พระ อาตมาอย่างนั้นอย่างนี้ อาตมาอย่างนั้นอย่างนี้ จนหลวงพ่อแบบ พักก่อนอาตมาน่ะ ให้อาตมาใช้ โยมอ่ะเรียกตัวเองด้วยสรรพนามอื่นผมอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าสับสนนะคะอ่ะนั่นคือสรรพนามบุรุษที่หนึ่งส่วนสรรพนามบุรุษที่สองนั้นใช้แทนผู้เรามีผู้พูดก็จะต้องมีผู้ ฟังค่ะ ผู้ฟัง ใช้แทนผู้ฟังนะคะหรือคนที่เราพูดด้วยนั่นแหละค่ะเราจะเรียกว่าอะไรดีอะคะถ้าแบบไม่ค่อยสนิทแล้วเจอกันเราต้องแบบระวังนะวางวางตัวหน่อยก็จะเรียกคุณคุณคะกี่โมงแล้วคะขอโทษนะคะแบบนี้ เธอเธออันนี้ก็น่าจะแบบเออเป็นเพื่อนดูแล้วน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันอย่างเงี้ยเจอกันครั้งแรกเพื่อนที่แบบ ดูน่าจะเรียกได้ก็เรียกเธอเธอชื่ออะไรอะใช่ไหมคะ ท่าน ท่าน สวัสดีค่ะท่านถ้าใครที่ดูภูมิฐานมากๆเรารู้สึกโอ้รู้สึกอยากยกย่องอยากเคารพนับถือเรียกท่านใช่ไหมคะ ฝ่าพระบาทอ่าจะใช้เรียกแบบกลุ่มกษัตริย์ใช่ไหมคะฝ่าพระบาทอ่าเรียกไป พระคุณเจ้าอ่าอย่าไปเรียกว่าอาตมาอย่างนี้ไม่ใช่นะคะอาตมานี่ให้ท่านเรียกตัวเองเป็นบุรุษที่หนึ่งอย่างงงไปอันนี้บุรุษที่สองแทนผู้ฟังใช่ไหมคะจะเรียกว่าพระคุณเจ้าคะอย่างนั้นอย่างนี้คุยกับท่านไป ในเดี๋ยวนี้เขาใช้อะไรกันนะในโซเชียลอ่ะ หญิงฟังก่อนนะหญิงอย่างนี้ใช่ไหมคะหญิงเออเออเขียนหน่อยก็ได้นะหญิงโซเชียลมีเดีย หญิงก็อย่าไปทำอย่างนั้นมันเกินงามอย่างเงี้ยค่ะใช้แทนคนที่เราคุยด้วยแบบนี้ สามนะคะสรรพนามเออสรรพนาม <laughs> สรรพนามบุรุษที่สามค่ะใช้แทนคนที่เราพูดถึง พูดถึงหรือกล่าวถึง เว้นที่น้อยเหลือเกิน เช่น เขา หรือเขาเวลาหลอกเสียงเราจะพูดเขาเนาะแต่เวลาเขียนต้องเขียนเขาถูกไหมคะ เฮ้ยเพิ่งเจอเขาอะหล่อมากอะหล่อมากเจอเขาที่โรงอาหารอย่างเงี้ยค่ะคนที่เราพูดถึง มันมันบางทีหมั่นไส้มากๆดูมันดิ ดูมันดิใช่ไหมคะเรากำลังคุยกับเพื่อนคนนี้อยู่ ดูมันดิดูมันทำอย่างเงี้ยก็ได้หมั่นไส้ใช้มัน ท่านสังเกตไหมคำว่าท่านนี่จะเป็นแบบบุรุษที่สองหรือบุรุษที่สามก็ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ใช่ไหมคะถ้าเราจะพูดถึงใครสักคนที่เราเคารพนับถือเนี่ยเราก็จะเรียกท่านอย่างเช่นคุณปู่คุณย่าอย่างเงี้ยค่ะคุณปู่คุณย่าท่านไม่ค่อยสบายอะค่ะขออนุญาตลางานนะคะเห็นไหมเราก็จะเรียกท่านใช้ในบุรุษที่สามก็ได้พระองค์อย่างเงี้ยค่ะพระองค์ก็ใช้ได้ เอาละค่ะขอให้เข้าใจหนึ่ง สอง สามแล้วนะคะบุรุษที่หนึ่งเอาอีกทีหนึ่งแทนตัวเราเองหรือผู้พูด บุรุษที่สองแทนผู้ฟังหรือคนที่เราคุยด้วยบุรุษที่สามแทนคนที่เรากล่าวถึงหลักๆมีแค่นี้เองนะคะถ้าเข้าใจตรงนี้เราก็ไปทำข้อสอบกันเลยอุ๊ย <laughs> choice มันก็จะฉีกนิดนึงนะคะมาค่ะคำในข้อใดเป็นได้ทั้งคำสรรพนามบุรุษที่สองและสาม ได้ทั้งสองและสาม อย่างนี้ก่อน สองคืออะไรนะคะ สองคือผู้ฟังค่ะ สามคืออะไรคะ สามคือผู้ ที่ เรา พูดถึงค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอบอะไรดีคะ เมื่อกี้ก็เห็นตัวอย่างแล้วเนาะ อ่ะ นี่คือ choice ทั้งหมด อะไรที่เป็นผู้ฟังก็ได้ เป็นคนที่เราพูดถึงก็ได้ ฉัน โอ้ย ฉันนี่ไม่ใช่ผู้ฟัง และไม่ใช่อันนี้ด้วย เพราะฉะนั้นตัดทิ้งไปเลยค่ะ ช้อยเสียเวลา ขอไข่ผม เอ้า เหมือนฉันแหละค่ะ บ้า ฉันรักผมนะ ไม่ได้ไหม ตัดออก ไปค่ะ คอควายงองู คุณ คุณ กับงองู ท่าน เมื่อกี้เลยค่ะ เต็มตาตอบท่านค่ะ ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะท่าน อ่ะ เราพูดกับเขาเราเรียกท่านก็ได้ อ๋อ ท่านไม่ค่อยสบายอะค่ะ ขออนุญาตไปดูแลท่านได้ไหมคะ น่ะนี่ก็ใช่ เราเป็นบุรุษที่สาม เพราะฉะนั้นเป็นได้ทั้งสองบุรุษเลยค่ะ ตอบท่านนะคะ ไปต่อนะคะ ข้อที่สองแล้ว ข้อใดมีปฤจฉาสรรพนามและบุรุษสรรพนาม บุรุษสรรพนามที่หนึ่ง เอาละ เอาละ อะไร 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 อะไรอะ คืออะไรอะ เห็นแล้วตกใจหมดนะคะ บุรุษสรรพนามที่หนึ่ง เป็นยังไง ไปดูกันค่ะ เอาเป็นว่ามีบุรุษสรรพนามที่หนึ่งใช่ไหมคะ ปฤจฉาเนี่ย ปฤจฉาสรรพนาม อ่ะ อันนี้อธิบายหน่อย ปฤจฉาเคยได้ยินไหมคะ ถ้าไม่เคยได้ยินปฤจฉา คำว่าปุจฉาล่ะ เคยได้ยินไหม ปุจฉา วิสัญชนา สำหรับคนที่แบบดู อี คิว ซังมา บ่งบอกอายุเวอร์ บึดปฤจฉาเนี่ยค่ะ ก็จะแปลว่าคำถาม เพราะฉะนั้นนะคะ สรรพนามที่แสดงคำถาม กับสรรพนามที่เป็นแสดงความเป็นแบบผู้พูด ผู้ฟัง ผู้อะไรเงี้ย บุรุษที่หนึ่งคือผู้พูดเนาะ มาดูซิว่า choice ข้อไหนมี คำสรรพนาม ที่เป็นคำถาม แล้วก็มีบุรุษสรรพนามที่เป็นผู้ฟังนะคะ มีสองอย่าง เอาละค่ะ ไปดู กอไก่ วันนี้ฉันต้องไปไหน อืม ยังไงดีอะ มีทั้ง ฉันซึ่งเป็นผู้พูด นี่ก็ผิด อ๋ออ๋ออ๋อฉันงงอะไรของฉันเนี่ย อ่ะทุกคนล้างใหม่ล้าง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  ขอโทษที มึนๆ ปรึกษาสรรพนาม อันนี้ถูกละ บุรุษสรรพนาม บุรุษสรรพนามที่หนึ่งนะคะ ลนลนลน บุรุษที่หนึ่งนะคะ คือผู้พูดค่ะ ขอโทษ มึนเอง วันนี้ฉันต้องไปไหน เอาแล้ว มีฉันซึ่งเป็นผู้พูดถูกไหมคะ พอฉันจะใช้ pointer ฉันก็งงของฉันเอง ไปไหน อ่า นี่ก็แสดงเป็นคำถามถูกไหมคะ เอ้ย มีครบเลยอ่ะ ใช่ข้อนี้ปะ เก็บไว้ก่อน ขอไข่ค่ะ ใครๆก็รักฉัน ใครๆก็รักฉัน ยังไงดีอะ ใครๆก็รักฉัน ดูแบบมีคำถาม เออ อันนี้ก็ดูเป็นคำถามอะ ฉันมีสรรพนามด้วย เฮ้ย มีสองอย่างเลยอะ เก็บไว้ คอควาย เธอไม่เข้าใจอะไร เธอไม่เข้าใจอะไร เธอนี่คือบุรุษที่สอง ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ข้อนี้ไม่ใช่ สุดท้ายนะคะ ผู้ใดจะไปกับฉันก็ได้ ผู้ใดจะไปกับฉันก็ได้ มีฉัน มีฉัน ทีนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องดูก็คือ ปุจฉาหรือปฤจฉาสรรพนามเนี่ยค่ะ คืออะไร มันมีอะไรที่เป็นคำถามหรือเปล่า มาปฤจฉาสรรพนามนะคะ หมายถึงคำถามในภาษาไทยที่หมายถึงแบบใครอะไรผู้ใดสิ่งไหนอันไหนนะคะ ที่เราจะต้องได้คำตอบ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าปฤจฉาสรรพนามเนี่ยมาดูกันว่าอันไหนดี ไหน ผู้ใด มันจะมีสองคำที่เราต้องสับสนเนาะ ไหนกับผู้ใดแบบนี้ค่ะ เราทำอะไรดีอะคะ เราจะต้องเอาคำที่มีเป็นคำถามที่ต้องการคำตอบ เป็นคำถามที่จะต้องมีคำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ใดจะไปกับฉันก็ได้ อยากได้คำตอบหรือเปล่าคะ ไม่ค่ะ ไม่ได้ต้องการคำตอบอะไรทั้งสิ้น แต่แค่บอกให้รู้ว่าเนี่ย เออ ถ้าใครจะไปก็ไปนะ สิ่งที่ต้องการคำตอบจริงๆคือข้อกอไก่ค่ะ วันนี้ฉันต้องไปไหน คนอ้องนะคะ อ้องเหมือนพี่ปุ้ยฝ้ายที่ทำข้อนี้อยู่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นก็คือต้องตอบข้อกอไก่นะคะ เพราะมีปฤจฉาสรรพนามคือคือคำแสดงคำถามที่ต้องการคำตอบนะคะ แล้วก็ตัวผู้พูดคำสรรพนามบุรุษที่หนึ่งคือคำว่าฉันนั่นเอง ตอบกอไก่ได้ข้อเดียวนะคะ ต่อไปข้อที่สามแล้วค่ะ ข้อที่สามนะคะ ข้อใดมีสรรพนามบุรุษที่สองอ่ะไม่มึนละรอบนี้ไม่มึนละ ตั้งใจละ คือผู้ผู้ผู้ฟังหนึ่ง ท่านไม่มาหาแม่ ขอไข่อาตมาจะแสดงธรรมที่นี่ คอควายอย่ามาหากระผมเลย งองูคุณแจ่มใสมาก คุณแจ่มใสขึ้นมาก เป็นคำชมที่แบบ ฟังแล้วอิ่มเอม แต่ถ้าน้ำเสียงไม่ดีก็จะดูโกหก ก็จะดูหลอกด่า แจ่มใสขึ้นมากเลย ค่ะ มาข้อกอไก่ ท่านไม่มาหาแม่ อืม ท่านไม่มาหาแม่ อาจจะพูดถึงคนที่เราแบบ อ่า คุณแม่เราอาจจะพูดถึงคุณปู่คุณย่า เออ ท่านไม่ได้มาหาแม่เลยอะ อันนี้บุรุษที่สามนะคะ ขอไข่อาตมาอาตมาคืออะไรอาตมา บุรุษที่หนึ่งนะคะอาตมาแทนตัวเองเนาะ อย่ามาหากระผมเลยบุรุษที่หนึ่งเพราะฉะนั้นตอบข้ององูค่ะคุณ คุณคนที่เราคุยด้วยเป็นบุรุษที่สองหรือผู้ฟังนะคะคุณแจ่มใสขึ้นมากตอบได้ข้อเดียวชัดเจนต่อไปนะคะข้อที่สี่ข้อสุดท้ายแล้วข้อใดเป็นสรรพนามบุรุษที่สามคะ บุรุษที่สามเป็น ผู้ ที่ เรา พูดถึงหรือกล่าวถึง กอไก่นี่เธอไปตัดผมมาใหม่อีกแล้วนะขีดไว้ก่อนเลยนะคะ เธอจะไปกับเราไหม เขาทำไมถึงได้มาช้านัก อันนี้เป็นสภาพคนรอ เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่แกก็ไม่เคยเปลี่ยนกับเขาเลยนะเยซาย อ่ะ ขีดไปทั้งหมดแล้วนะคะมีอะไรบ้างคะที่เป็นบุรุษที่สามคือผู้ที่เราพูดถึงมีหนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ คอควายนั่นเองเพราะว่าเธออันนี้พูดถึงบุรุษที่สองคนที่เราคุยด้วยเธอจะไปกับเราไหม เราบุรุษที่หนึ่ง แกบุรุษที่สองเพราะฉะนั้นตอบได้ข้อเดียวคือข้อคอควายนะคะบุรุษที่สามเราพูดถึงคนที่เราพูดถึงเนาะเขา เอาละค่ะ จบเรื่องสรรพนามแล้วจริงๆสรรพนามมันมีเยอะมากเลยอะแต่ว่าอันนี้คัดมาให้ที่ข้อสอบชอบออกบ่อยๆนะคะก็คือประเภทพวกแบบสรรพนามนี่แหละให้เราวิเคราะห์ไอ้ตัวข้อมูลอะมันไม่ได้เยอะแต่พอแบบให้อ่านอย่างเงี้ยถ้ามึนๆบางทีก็ทำผิดได้เพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะเข้าใจกันนะคะเอาละค่ะไปพักผ่อนแล้วก็เตรียมกดคลิปต่อไปได้เลยค่ะไปแล้ว